ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วผมจะตบมือทำไมเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าเนี่ย <laughs> ในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย พวกเราก็น่าจะหาอะไรมาทำเนี่ยแทนที่จะออกไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวที่อื่นๆไกลๆอะไรแบบนี้เนี่ยเกิด ได้น้องหมามาเลี้ยงเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยหลังจากได้เจ้าโบมาเนี่ยครับเจ้าโบพันธุ์บีเกิลน่ะยงยีก็ได้เจ้าแตงโมพันธุ์ไซบีเรียนมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยครับ
That we have to settle down now. Just remember this. We could have been so.
ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ไซแท้นะครับนั่นน่าจะไซผสมมานั่นแหละ เพราะว่าไม่มีใบ certificate นะครับ แต่ไอโบนี่บีมีนะครับ เพราะว่าไอโบนี่มาจากกรุงเทพกทมเลย
Ignore this fact if you must. To do what your dreams are telling you.
อืมผ้ากวนเร็ว
And I'll be out there looking for someone
ต้องตูนะ
นั่น มึงอย่าหมาหยอกไก่เด้อนี่หมาหยอกไก่หยอกไปมา
บอมนี่พ่อ บอมนี่เนาะ เอาเรียกโบโมมานำเอาตายบ่ที่นี่
I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said yourself you wanna do this alone. But if your dreams are making it
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่เอามาเป็นเพื่อนไอโบนะครับ ตอนแรกพวกเราก็ว่าจะเอาไอโบมามาเป็นเพื่อนฟันฟานนะครับ แต่ รู้สึกว่าไอโบแม่งจะ alert มากเกินไป <laughs> จนบางครั้งก็ทำให้ฟันฟานเป็นแผลนะครับ มันก็ทั้งงับทั้งกระโดดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ เวลามันกระโดดงับไอแตงโมมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เลยเอาไอแตงโมมาเป็นเพื่อนไอโบอีกทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะเปิดฟาร์มหรือเปล่านะครับ แบบว่าพ่อบีเกิลแม่ไซบีเรียนนะครับ กลายเป็นไซบีเกิลฮัสเรียน <laughs> ว่าไปนู่นโท ก็ไม่รู้ว่าไอโบมันจะไป ข่มเหงน้องแบบนี้ทำไมเนี่ยมันมันข่มเฉยๆหรือมันมันมันขืนด้วย <laughs> ทำไมอ่ะเรียงลำดับจ่าฝูงเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเอาเป็นว่ามันกวนจนแบบว่า ถ้าเป็นเราเรารำคาญแทนอ่ะ อืม
I don't think you're supposed to go. Maybe
นี่นี่นี่แกล้งน้อง แกล้งน้อง แกล้งน้อง
just lean together.
อืมอืม ดูน้องรำคาญน้องไม่ได้กลัว
Something made us, made us find.
แต่เดี๋ยวนะ โมบอกเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งรู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งรู้รู้เรื่องเนี่ยเพราะอะไร ผมว่าอีกเดือนหนึ่งหมา น้องแตงโมหมาไซเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าไอ้โบเยอะมากเนี่ย อืมสุดท้ายพระเอกของงานก็ตื่นจนได้นะครับฟันฟานตื่นมาละ โบโบ
กูรำคาญดิ
เอาแล้วคนนี้เป็นอะไรนี่ เอาเอา เอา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  แล้วอันนี้เป็นอะไรนี่ อืม
ตอนรักแตงโมก่อนใช่ไหมไม่รู้แล้ว อีโมเฉยเลย
ไปแล้วไปแล้ว ตายเดี๋ยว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 เดือนหน้าแตงโมก็แซงเดี๋ยวแซงโบแล้ว ใส่กับบีเกิล
มูลมัดปลาปูต่อไปนี่ มูลมัด
โบทำไมมึงวุ่นวุ่นวายวุ่นเวียเขาเนี่ย
อ๋อนี่เหรอพ่อน้อยๆเนี่ย ค่ะ
วุ่นวีวุ่นวายโบ
เฮ้ยไอไอไอแตงโมมันชอบไอไอฟาน
อืม อืมมาถึงแล้วก็ชำระล้างร่างกายนะครับล้างอุ้ยเอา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 ทำไมเนี่ยอ๋อหนาวหนาวลูกหนาวเลยเอาตาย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 เอาเอาไซดีด นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าไซดีดไม่หรอกมันหนาวนะเนี่ย พอดีว่าผ้ามันเปียกน้ำนะครับ อืม โอเคเดี๋ยว ยงยีหาผ้ามาเช็ดให้มันอยู่ใจเย็นลูกเดี๋ยวก็หาย เสด็จปู่เตรียมซิ่งแล้ว <laughs> เตรียมซิ่งแล้วนะครับจังหวะนี้ สูตรอัพแล้วเรียบร้อยใส่ใส่หมวก Star Wars <laughs>
แตงโม
ไปไหนอ่ะ
โมโมแตงโมแตงโมแตงโมมันยังไม่คุ้นชื่อด้วยนี่
เอานี่นี่เอา ไปโมไปเช็ดเช็ดตัวลูกมดแดงนะตรงนั้นน่ะหมวกหมวก Star Wars Stormtrooper <laughs> อ้าว เช็ดตัวเสร็จแล้วค่อยว่ากันแน่เจ๊แตงโมยงยีตั้งชื่อแล้วนะครับแตงโม
เสียชื่อว่าหยังขนาด
ไม่รู้ดิสาโท
เอา
<laughs> ส่วนตัวก่อกวนเขานะครับ ไอตัวก่อกวน <laughs> ตัวก่อกวนทำหน้าเงาอยู่ตรงนู้น <laughs> มันจะกัดให้ไหมใส่เนี่ย
อย่างน้อยๆก็กลัวแล้ววะ
นะครับก็โบตัวผู้นะครับไซตัวนี้ก็แตงโมตัวเมียนะครับอืม
อ้าว
ผสมกันเป็นไซบีเกิลฮัสเรียน
แห้งเนาะก็สิมีขึ้นสิวะเจ้าของเนาะเขาคือสิว่าอาบน้ำให้มันไหม
เอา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 แล้วเอาแล้วอี เอาเอา
ฮะ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ยนะ ตัวใหญ่
เอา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 
ใหญ่จนเป็นตะยานพุ่นละ
รู้สึกอยากชอบให้อุ้มเหรอหรือยังไงทำไมเหมือนอ้อนให้อุ้มจังเลย ไปละไปละ
ไปจัดการโม่ ลุ แม่ให้อภัยแล้ว
ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะใช่ไซบีเรียนแท้นะครับแต่บีเกิลนี่ของแท้อยู่เพราะว่ามีใบใบ cer
มาว่าน่าจะใส่ผสมบางแก้วหูเหมือนบางแก้วมากเลย
ใช่ไหมไซผสมบางแก้วแล้ว
ใช่ แต่ถ้าใส่ผสมบางแก้วตัวใหญ่มากเลยนะ เพราะบางแก้วก็คือ
แล้วโบออกมาโบก็กวนเขาอีกแล้ว โบมึงทำไมชอบก่อกวนเขาจังวะ อ้าวปูออกทริปแล้ว ฟังเสียงฟังเสียง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆก่อน
ไปแล้วนะครับ ปู่ไปซิ่งแล้วเรียบร้อย มาสองเธอสองตัวนะมานี่ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมจะขี่ไหมผมไม่ขี่ <laughs> หนักไม่ใช่อะไรหรอก เอาเอาเข้าไปสองตัว ก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน ขึ้นบ้านเหรอเอากินหนม <laughs> โอ้กินหนม เล่นกับสองตัวนี้เบื่อแล้วเหรอฟาน
เหนียว
อร่อยไหม อืมคราวนี้ก็จะสุขสันต์หรรษานะครับ
อ่ะไปนี่ลูก
มีเอาเอาลงแล้วโอ้โห มีบีเกิลมีไซบีเรียน มีฟันฟาน <laughs> เออแค่สองตัวนี้ก็วุ่นวายพอแรงแล้วพอแรงกันเลยทีเดียวโบ เลิกทำน้อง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 อืมดี
เห็นบักข้างก็เจ็บใจ เห็นบักข้างที่ใดก็เจ็บใจ
ยาย อ้าวยำยีบอกเซ็ง
โอ้มันมัน โอ้น้ำจะล้มลูก
ฟานทำไมทำแบบนั้นเลยลูก
หิวน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้ดิแต่ปีนอย่างนี้ไม่ดี โดนเขาย้อมแมวอะไรเงี้ย เขาบอกพุทรา นมสด ผมก็ดูพุทรานมสดอะไรมันดกจังวะดกแบบ ดกเวอร์วังนะครับเนี่ยเพียบเลย สุดท้ายก็ พุทราข้างทางในราคา ราคากี่บาทวะ ต้นละร้อยเลยเหรอ อืม เยี่ยม พุทรา พุทรายังหลอกกันได้นะครับทุกวันนี้โต โมบอกเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดือนหน้าก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องตอนนี้มึงตัวใหญ่กว่ากูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องเลยโมจะตัวใหญ่กว่าไอ้โบเยอะเนี่ยครับใช่ไหม อืม มีคนบอกนี่ครับถ้ามันผสมกันจริงๆเนี่ย สองสายพันธุ์แห่งมหาวิบัติมาเจอกัน <laughs> บ้านน่าจะเละร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนั้น
Understand you're tired of this town.